สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nontendo Family วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Blue Archive นะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะฮะเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง minigame ของจดหมายเตือนสีขาวนั่นเองนะครับสำหรับคนที่เล่นใน พี ซี นะครับหรือว่าโปรแกรม ld player นั่นเองนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ย นนท์คิดว่าน่าจะเจอกับปัญหานี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันเนาะก็คือเวลากดเริ่มภารกิจแล้วเนี่ยไม่ว่าจะ เลือกตัวอะไรก็ตามนะสมมติว่าผมเลือกอลิสึนะ
アリスのパンパカパーン。
สิ่งที่เราจะเจอเนี่ยจะเจอปัญหานี้นะครับ รอสักครู่นะฮะ <laughs> ซึ่งผมก็เป็นเหมือนกัน <laughs> คือเห็นฉากแค่เนี้ย <laughs> แล้วแบบข้างบนมันเป็นอะไรเราก็แบบไม่เห็นเนาะเออเราไม่เห็นเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีแก้ปัญหานะฮะเดี๋ยวจะมา บอกแล้วกันเนาะสำหรับใครที่รู้แล้วก็ผ่านไปได้นะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะแก้ตรงไหนที่ทำให้เราเห็นฉากทั้งหมดนะครับอ่ะ วิธีการแก้นะครับเดี๋ยวเรากลับไปหน้า minigame แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะอันนี้ผมเลือกอยู่ในโหมดฟรีเนาะจะได้ไม่เสียตั๋วนะ อ่ะก็คือถ้าใครที่ใช้ ld player นะครับผมไม่มั่นใจว่าถ้าเป็นโปรแกรมอื่นเนี่ยมันจะมีคล้ายๆกันไหมนะให้มาตรงที่ setting นะครับ แล้วก็มาที่ other setting ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ดูอันที่สองเนี่ยครับผมอ่า forcibly lock landscape นะก็คือ ปกติเนี่ยไม่มั่นใจว่าของเพื่อนๆน่าจะเป็น enable อยู่ไหมก็คือเหมือนว่ามันจะล็อกหน้าจอของเราให้เป็นแนวนอนเสมอนะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเปลี่ยนเป็น disable ตรงนี้นะฮะแล้วก็ save setting นะครับอ่ะเท่านี้ก็เรียบร้อยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูอีกทีนะว่าถ้าเรากดเริ่มภารกิจแล้วจะเป็นยังไงนะฮะ อ่ะ
ここはアリスが作った部分です。
อ่า อลิสึเหมือนเดิมนะฮะเอ๊ะเปลี่ยนดีกว่า เอาเป็นน้องยูสุบ้างนะครับอ่ะไปเลยนะครับ อ่านี่นะครับเห็นไหมฮะพอเราเอาออกมาแล้วเนี่ยตอนนี้กลายเป็นแบบนี้แล้วนะก็คือสามารถจะทำให้ เพื่อนๆเล่น minigame ได้อย่างแบบสบายใจทันทีเนาะสำหรับใครที่ไม่รู้ก็เป็นเทคนิคนะครับอ่าสำหรับการเล่น minigame นี้เนี่ยแล้วก็ อีกเทคนิคหนึ่งนะครับเราสามารถ เร่งการยิงของน้องให้เร็วขึ้นได้นะครับโดยการขยับนะฮะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะอ่ะเดี๋ยวลองเทสให้ดูนิดนึงนะใครที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผ่านๆไปได้เช่นเดียวกันเนี่ยฮะการยิงของน้องมันจะช้าๆอยู่อย่างนี้นะฮะแต่เดี๋ยวพอเราทำวิธีการขยับให้น้องขยับตัวอยู่เรื่อยๆนะครับจะให้น้องยิงเร็วขึ้นนะเห็นไหมฮะ อ่าจะยิงเร็วขึ้น อ่าก็คือเวลาน้องยิงเสร็จแล้วปุ๊บให้เราขยับตัวน้องนะเนี่ยฮะ โดยเฉพาะถ้าเราขยับขึ้นหน้านะครับมันจะยิงเร็วขึ้นเยอะเลยนะยิงง่ายด้วยเนี่ยนะ เนี่ยนะ เห็นไหมฮะจะดูว่ามันขยับง่ายขึ้นนะฮะ กระสุนมันออกเอ๊ะแล้วมันไม่มี ไม่มี โบนัสให้เราเหรอ <laughs> บั๊กแล้วป่ะเนี่ย อ่ะแล้วก็อีกนิดนึงนะครับ เทคนิคเนี่ย สำหรับอ่า ไอโบนัสที่ผมแนะนำเนี่ยมันยังไม่มาเลยเนี่ยฮะ
ゲームするからには
<laughs> คือจะมีอันที่แนะนำเนี่ยน่าจะเป็นอันที่ชิ่งกำแพงนะครับ
負けません。
ถ้ามีชิ่งกำแพงเนี่ยกับยิงทะลุเนี่ย มันจะทำให้เรา เคลียร์มอนได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนะฮะ ไอพวกที่เป็นสีเหลืองๆเนี่ย อาจจะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับ ยกเว้น อ๋ออ๋อหรือว่าเพราะเป็นด่านฟรีมันเลยมีมีให้ไม่ไม่ไม่ทุกอันไม่ทุกด่านหรือเปล่าเนาะเออเป็นไปได้นะฮะ อ่าก็ไม่เป็นไรอ่าลองลองเนี่ยฮะเห็นไหมฮะแต่สังเกตได้ว่า เวลาเรายิง และเราขยับเนี่ยมันจะยิงเร็วขึ้นนะครับ เนี่ย ดูนะนี่ปกติจะช้าประมาณนี้นะประมาณนี้เห็นไหม อ่ะ อ่ะขยับเห็นไหมจะยิงปุ๊บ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 รัวเลยเนี่ยฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้นี่ก็เป็นเทคนิคหนึ่งนะหวังว่าน่าจะช่วยเพื่อนทำให้จบแบบ hard ได้อ่ะอันนี้นี่นะครับสิ่งที่ควรจะเลือกนะคือประมาณที่เป็นสีเนี่ยครับ สีฟ้าๆเนาะสีพวกนี้เนี่ยเอาไว้ที่หลังนะครับยกเว้นอันที่เป็น ยิงแล้วเมื่อ กำจัดศัตรูได้แล้วเพิ่มเลือดกับหลบหลีกนะฮะเป็นสองอันสีเหลืองที่ควรอัพก่อนนะฮะแต่ถ้าไม่มีก็อัพพวกยิงกระจายอะไรอย่างนี้ได้ครับ
ゲームするからには
โดยที่
負けません。
สำคัญนะครับก็คืออย่างที่บอกไปว่าเป็นในส่วนของ ยิงทะลุกับชิ่งกำแพงนะครับยิงชิ่งกำแพงเนี่ยมันทำให้เราเล่นได้ง่ายมากขึ้นมากๆเลยนะฮะ อันนี้ประมาณนี้เนาะคร่าวๆคร่าวๆปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ยิงยาก <laughs> ถ้ามันแบบไม่ไม่ยิงทะลุหรือว่าชิ่งกำแพงเนี่ยมันจะช่วยเราได้เยอะขึ้นนะ เนี่ยพอเราหลบเราอัพหลบมามันก็จะขึ้นมิสมิสอย่างนี้นะก็ทำให้เราไม่เสียเลือดนะหรือว่า ชะลอการเสียเลือดเราได้ง่ายขึ้นด้วยนะฮะประมาณนี้เนาะ แต่ผมก็คงไม่ได้เล่นจนจบนะเพราะว่าจริงๆฟรีเนี่ยผมก็ยังไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่เลยนะผมก็เล่นแค่ด่าน hard ทำ mission ให้ครบก่อนประมาณนี้นะ อ่ะเดี๋ยวขออีกนิดนึงอ่ะก็พอแล้วมั้ง ด่านนี้ไม่มีโบนัสให้ <laughs> อ่ะขออีกด่านนึงให้มันเห็นโบนัสอีกอันนึงเป็นตัวอย่างแล้วกันเนาะนี่นะก็หลบหลบหลบ เนี่ยนะครับก็ทำให้เล่นได้ง่ายขึ้นสำหรับใครที่ไม่สะดวก เล่น minigame ในมือถือนะครับคือคือผมเองก็เช่นเดียวกันเพราะว่ามือถือผมเนี่ยมันแรมค่อนข้างต่ำนะบางทีเล่น Blue Archive แล้วทำให้แบบ อ่า มันชอบเด้งบ่อยๆนะผมเลยนิยมเล่นใน พี ซี มากกว่านะ ก็ใครที่เจอปัญหาก็สามารถแก้ไขปัญหาแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะฮะ เนี่ย ทีนึงปิ้ว อ่าอันนี้ครับอันนี้นะได้ยิงสะท้อนแล้วพอได้ยิงสะท้อนปุ๊บเนี้ยคราวนี้เราจะเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะ
負けません。
คือเราไม่ต้องเป็นจะต้องโฟกัสให้โดนศัตรูมากอะเนี่ย คือแค่โฟกัสหลบหลบไม่ให้ศัตรูมาใกล้เราก็ได้อะขยับไปเรื่อยขยับขยับขยับไปเดี๋ยวมันก็โดนของมันเองนะ โดยเฉพาะใช้กับยิงชิ่งนี่คือจะสุดยอดมากๆนะฮะ ไม่ใช่ยิงชิ่งยิงทะลุกำแพงชิ่งกับทะลุกำแพงนะเป็น combo ที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะ หลบ เนี่ย อ่ะ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ <laughs> ก็เดี๋ยวยอมแพ้แล้วนี่อย่าลืมนะฮะทั้งอ๋อนี้ผมยังไม่ได้ยิงทะลุเนาะได้แค่กระจายนะ ให้หาทะลุกับ ชิ่งกำแพงเป็นสองอันหลักนะฮะแล้วก็อันนี้ก็ดีนะครับหลบหลีกก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ เทคนิคในการเล่นใน ld player นะครับใครที่ ไม่รู้ก็ลองไปแก้ดูเนาะลองไปปรับดูถ้าเป็นโปรแกรมอื่นก็อาจจะลองหา setting ที่คล้ายๆกันนะที่มันบอกว่า lock landscape นะครับก็เอาไอตัว landscape lock landscape นั้นออกไปนะฮะมันก็จะขึ้นสามารถเล่น minigame แบบแนวตั้งได้แบบนี้นะครับ อ่ะยอมแพ้แล้วนะฮะ เดี๋ยวก็จะกลับไปเป็น landscape เหมือนเดิมนะฮะ อ่ะโอเคนะฮะกลับมาเป็น landscape นะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนาะก็หวังว่าจะช่วยเซนเซหลายๆคนที่เจอปัญหา เช่นเดียวกับผมในตอนแรกได้ก็หวังว่าจะช่วยทำให้เล่นได้ง่ายขึ้นนะสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ก็คงประมาณนี้นะฮะใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมีคอนเทนต์ใหม่ๆเข้ามานะฮะก็ จะเอามา โชว์ให้ดูอีกนะไม่ว่าจะเป็นพวกในส่วนของ raid boss นะฮะหรือว่ากาชาหรือว่าตอนนี้ด้วยนะฮะจะมี ในส่วนของ เอ่อศึกทลายพันธะสีฟ้าวนกลับมาใหม่อีกรอบหนึ่ง
認証完了。
<laughs> วนกลับมาใหม่อีกแล้วนะฮะ
ようこそ、
ยังไม่ได้เล่นนะฮะก็คือคราวที่แล้วเนี่ยปลดไว้ถึงชั้นที่เจ็ดสิบสี่เนาะเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยไม่มั่นใจว่าจะไปได้ถึงไหนเนี่ยเพราะว่าเห็น
先生。
ได้ข่าวมาว่ามันปรับให้มันง่ายขึ้นแล้วก็รางวัลได้เยอะขึ้นด้วยนะฮะเดี๋ยวมาคอนเทนต์หน้าอาจจะเป็น อ่าคอนเทนต์ในศึกทายพันธะสีฟ้าอีกรอบหนึ่งนะเผื่ออาจจะอัพไปได้หลายๆชั้นก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนึงแล้วกันนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วครับผมไว้เจอกันใหม่กันหน้าสวัสดีครับ